ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง BaoRin ยังอยู่ที่ถนนพระรามสองนะครับตอนนี้มุ่งหน้าไปจังหวัดสมุทรสาคร มาจากมหาชัยเมืองใหม่นะครับจะเข้าไปทาง สมุทรสาครนะครับถนนพระรามสอง เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ถนนพระรามสองแถวจังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นยังไง ถือว่ารถไม่เยอะนะครับวันนี้ ก็วิ่งกัน ได้สบายอยู่นะครับ นี่ผมก็วิ่งอยู่แปดสิบนะครับนี่ความเร็ว หลุดจากการสร้างทางยกระดับ พระรามสองมาแล้วนะครับเขาสร้างมาถึง แค่มหาชัยเมืองใหม่นะครับช่วงนี้ ส่วนตรง ระยะต่อไปนี่ข้างหน้านี่ก็ยังไม่ได้ก่อสร้างนะครับ ทางนี้จะไปทางสมุทรสาครนะครับสมุทรสงคราม แม่กลองนะครับเพชรบุรีเลย ตอนนี้ก็เข้าเขตจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ถ้าเราออกซ้ายนะครับเราก็จะเข้าตัวเมืองสมุทรสาครแล้วก็ ไปกระทุ่มแบนนะครับ ถ้าตรงไปก็ไปท่าฉลอมนะครับสมุทรสงครามเพชรบุรี ตอนนี้ก็เริ่มจะวิ่ง ภาพเริ่มจะย้อนแสงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือสะพานที่มาจากกระทุ่มแบนนะครับกระทุ่มแบนจะอยู่ฝั่งขวานะครับ มาเข้าตัวเมืองสมุทรสาคร ตอนนี้ก็อยู่ ต่างระดับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ แถวแถวตลาดกลางกุ้งนี่แหละครับ ตลาดกลางกุ้งก็อยู่ฝั่งขวานะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับตอนนี้ มุ่งหน้าไปทาง สมุทรสงครามนะครับ ท่าฉลอม สมัยก่อนผมก็มาทำงานอยู่สมุทรสาครนะครับ ถนนเส้นนี้แหละ ทำงานโรงงานอาหารสัตว์นะครับ สมัยอายุยังไม่เยอะนะครับยังเป็นวัยทีนอยู่นะครับ ก็หลายปีแล้วล่ะหลาย สักยี่สิบปีได้แล้วมั้ง มาทำงานโรงงานนะครับ ทำเป็นกะนะครับงานโรงงานนี่เขาจะเปิดเครื่องยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็บ้านแพ้วนะครับสมุทรสงครามเพชรบุรีนะครับตรงไป ผมก็จะพานั่งรถไปเรื่อยๆนะครับดูบรรยากาศแถวสมุทรสาครกันตอนนี้ ตลาดไทยนะครับจะอยู่ฝั่งขวานะครับตลาดทะเลไทยต้องกลับรถใต้สะพาน ตรงไปก็จะไปบ้านแพ้วนะครับอำเภอบ้านแพ้ว ไปท่าฉลอม ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน โอ้ก็ถือว่าวิ่งได้ดีนะครับตอนนี้ไม่ติดขัดอะไร ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีช่วงไหนที่รถติดมั่ง แต่ว่าเท่าที่ดูนี่รถฝั่งขาเข้าเยอะนะครับนี่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ปริมาณรถก็เยอะนะครับ สมัยก่อนนี่ขี่มอไซค์มาทำงานนี่น่ากลัวมากเลยนะครับ ยังถนนยังไม่กว้างแบบนี้นะครับ นี่เขากำลังจะทำ สะพานให้รถมอไซค์ วิ่งข้ามนะครับ จากฝั่งหนึ่งมาฝั่งหนึ่งนะครับ ถือว่าถนนนี้กว้างมากนะครับนี่ถนนพระรามสองนะ ตลาดท่าจีนนะครับฝั่งขวา เส้นทางสู่ภาคใต้นะครับสมุทรสงครามเพชรบุรีนะครับตรงไป ถนนธนบุรีปากท่อนะครับหรือว่าถนนพระรามสองนั่นแหละ แถวนี้โรงงานเยอะนะครับ สมัยก่อนนี่โหคนไทยเรานะครับ เป็นหนุ่มโรงงานสาวโรงงานนี่เยอะมากนะครับแต่ว่าสมัยนี้ไม่มีนะครับไม่ค่อยมี จะมีแต่แรงงานพม่านะครับเป็นส่วนใหญ่ ที่มาทำนะครับ คนไทยเรานี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีนะครับที่ทำงาน โรงงาน โรงงานส่วนมากก็จะเป็นโรงงาน อาหารสัตว์ หรือว่า ปลากระป๋องอะไรอย่างนี้นะครับ พวกซอสปรุงรสทั้งหลายนะครับก็จะมีอยู่แถวๆนี้แหละโรงงานเยอะแยะ สมัยผมเป็นหนุ่มน้อยนะครับก็ ถือว่ารุ่งเรืองมากนะครับแถวสมุทรสาครนี่โรงงานอุตสาหกรรมนี่โอ้โห เวลาเราเข้างานหรือว่าเลิกงานตื่นเช้า รถสองแถวนี่เต็มไปหมดนะครับ คนที่มาทำงานนี่ ถือว่านั่งกัน จนล้นรถถึงกับห้อยโหนกันเลยนะครับ เมื่อ สิบกว่าปียี่สิบปีก่อนนะครับ ตอนนี้มันไม่มีแล้วเปลี่ยนไปหมด ถนนธนบุรีปากท่อนะครับถนนพระรามสอง ขาออกนะครับที่ผมวิ่งอยู่นี่ก็พา เพื่อนๆพี่น้องนะครับนั่งรถเที่ยวกัน เส้นทางสู่ภาคใต้นะครับไป ถนนเส้นนี้นะครับก็วิ่งไปเรื่อยไปถึง แยกนะครับตำบลวังมะนาวอำเภอปากท่อนะครับ ราชบุรีแล้วก็จะ มีทางแยกนะครับเป็นน่าจะเป็นสามแยกนะมาฝั่งขวาจะมาจากนครปฐม อ่าเป็นถนนเพชรเกษมนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเราก็จะไปเพชรบุรีอ่าแล้วก็ไปประจวบ ลงไปใต้นะครับ ถ้าจากนี่ไปถึง แยกวังมะนาวก็คงจะ ห้าสิบหกสิบ โลแล้วล่ะ นะครับ ตอนนี้รถรถเริ่มจะชะลอนะครับ แถวอะไรเนี่ย น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นทางเบี่ยงก่อสร้าง นี่เขาก็ลาดยางใหม่นะครับนี่แถว ท่าจีนนะ หรือว่า ท่าฉลอมบ้านแพ้วนะครับผมไม่ได้มานานแล้ว อ๋อข้างหน้ามีทางเบี่ยงนะครับ ถนนพระรามสองนะครับขาออกวันนี้ก็พา พี่น้องนะครับที่เคยทำงานอยู่นะครับแถวสมุทรสาคร อ่าหรือว่าเคยทำงานโรงงานนะครับ งานโรงงานสมัยก่อนนี่ต้องบอกว่ามีสามกะเลยนะครับ หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ เครื่องจักรนี่เดินตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง มีกะเช้ากะบ่ายกะดึกนะครับสามกะเลย เขาอ๋อเขาทำถนนนะครับตรงนี้ เทลาดยางไปแล้วหนึ่งชั้นนะครับ ก็จะเทซ้ำอีก รถก็เริ่มเยอะนะครับเพราะว่าเส้นนี้นี่เป็นเส้นทางออก สู่ภาคใต้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรถบรรทุก บรรยากาศถนนพระรามสองนะครับแถวสมุทรสาครนะครับตอนนี้นี่ ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ดอนหอยหลอดสมุทรสงครามนะครับตรงไป ผมก็เคยไปเที่ยวครั้งหนึ่งนะครับดอนหอยหลอด หลายปีแล้วล่ะ อำเภอบ้านแพ้ว นครปฐมให้ชิดซ้ายนะครับ ก็จะมีทางออก นำมาฝากกันนะครับสำหรับพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่ดูช่อง BaoRin นะครับเคยทำงานอยู่แถว สมุทรสาครนะครับทำงานโรงงานหรือว่าทำงาน อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าหลายคนนี่ต้องเคยทำแน่ๆนะครับผมก็คนหนึ่งนะครับที่เคยมาทำงานอยู่ ผมก็จะออกตรงนี้นะครับ คงจะไม่ได้ไปต่อนะครับพาทุกคนนั่งรถเที่ยวกัน ดูบรรยากาศถนนพระรามสองขาออกกันนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับสำหรับคลิปนี้ นี่ครับอำเภอบ้านแพ้วนครปฐมนะครับจุดกลับรถให้ออกซ้าย ออกไปทันแล้วนะครับนี่เราวิ่งอยู่ตรงนี้มัน คั่นไว้อยู่นะครับ ออกตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ โอ้รถบรรทุกก็เยอะเยอะ เป็นถนนที่วิ่งสวนกันด้วย เป็นถนนวิ่งสวนนะครับตรงนี้ ก็แปลกเหมือนกันนะครับไม่เคยเห็นเลย หรือว่าไม่เคยมานะครับเราก็เลยไม่รู้ จะไปกลับรถนะครับใต้สะพานนะครับไปอีกฝั่งหนึ่ง ตำบลบ้านบ่อนะครับ ถ้าเราตรงถ้าถ้าเลยไปอีกนะครับเราอาจจะเห็นนาเกลือนะครับแถวแม่กลองสมุทรสงครามนี่ เขาทำนาเกลือกันเยอะนะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัดชัยมงคล ไม่ใช่นะตรงนี้ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดชัยมงคล ลูกศรบอกไปทางขวา โรงเรียนสารศาสตร์นะครับวิเทศสมุทรสาครนะครับตรงนี้ โรงเรียนสารศาสตร์ นี่วิเทศสมุทรสาครนะครับ อยู่ไกลขนาดนี้เลย รถที่เขาวิ่งอยู่ฝั่งขวานะครับตรงไปนะครับจะไปสมุทรสาอาจจะสมุทรสงครามนะครับ เพชรบุรีแม่กลองครับ ตอนนี้ก็จะอยู่แถว บ้านบ่อนะครับ สมุทรสาคร ผมก็จะยูเทิร์นตรงนี้นะครับ ใต้สะพานไปฝั่งขาเข้า โอ้น้ำมาจากไหนเนี่ยน้ำซึมมาจากไหน โอ้น้ำน้ำมาจากฝั่งขวานะครับ คลองชลประทานสมุทรสาคร โอ้ตั้งเครื่องสูบน้ำโดยน้ำล้นออกมา ตอนนี้ก็กลับมาฝั่งขาเข้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับไว้เจอกัน คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ